นิยายรักโรแมนติก กดไลค์ กดติดตามไว้ เป็นกำลังใจให้แอดมินวาด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากพวกเรา อย่าลืมว่าเรามีนัดกันตอนหนึ่งทุ่มตรงนะคะ บทที่สี่ ลงโทษ อยากจะมีผัวใหม่จนตัวสั่น มันช่างเป็นคำหยาบคายที่แสลงหูมากเหลือเกิน ปกติแล้วนายแพทย์กวินเป็นคนสุภาพมากกว่านี้ น้ำตาลยังคงนอนอยู่ที่เดิม โดยว่าไม่มีแรงลุกไปไหน ส่วนกวินออกไปเมื่อสักครู่ ท่าทีที่แสนมึนตึง รวมไปถึงการเย็นชาของเขา ทำให้น้ำตาลรู้สึกว่า ความสัมพันธ์ของเราช่างเปราะบางยิ่งนัก แค่ผู้ชายเข้าหาเหมือนทุกครั้งก่อนหน้า เขาก็ทำราวกับว่า เธอจะสวมเขาให้เขาซะอย่างนั้น น้ำตาลหลับตาลง บังคับให้น้ำตาหยุดไหล ตอนนี้เธอรู้สึกได้ว่า ร่างกายคล้ายจะแตกสลายลงไปทุกที ปกติถ้าเกิดมีไข้หรือเจ็บป่วย เธอมักได้รับการดูแลจากเขา ทว่าในตอนนี้ กวินกลับไม่แม้แต่จะถามไถ่ซะด้วยซ้ำ ความน้อยใจของน้ำตาลมีมากล้น เธอพลิกตัวตะแคง มองไปที่หมอนของเขา มือบางยกไปลูบมันเบาๆ ทำไมกันเนาะ จะจากกันแล้วแท้ๆ กวินยังหาเรื่องมาทำร้ายกันอีก ไม่รู้บ้างหรือยังไง ว่าเธอคนนี้รักเขาจนแทบจะบูชายิ่งกว่าชีวิตแล้ว ทว่าแม้จะน้อยใจหรือเจ็บปวดมากแค่ไหน สุดท้ายแล้วน้ำตาลก็ไม่มีสิทธิ์ไปงอน หรือว่าโกรธเขาเด็ดขาด ดังนั้นสิ่งที่เธอควรจะทำในตอนนี้ คือการกลับมาเข้มแข็ง เธอจะต้องเข้มแข็งทั้งกายและใจให้เร็วที่สุด แล้วหลังจากนั้นค่อยกลับไปง้อผู้ชายที่เธอให้คำนิยามว่า เขาคือสามีของเธอ การผ่าตัดคนไข้มะเร็งลำไส้ใหญ่ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีแล้ว ชายหนุ่มกับบัดดี้ออกมาจากห้องผ่าตัดตอนสองทุ่ม คาชาและกวินเปลี่ยนชุดแล้ว จากนั้นก็เข้าไปอาบน้ำ วันนี้มึงดูเหนื่อยนะ คาชาถาม ปกติเพื่อนเขาจะคึกมาก แต่วันนี้ดูเหนื่อย ไม่เหมือนกับทุกๆวัน นิดหน่อย โชคดีมีผ่าตัดตอนบ่าย กวินออกจากบ้านแล้วมานอนต่อเอาแรงที่โรงพยาบาล ไม่เช่นนั้น เขาคงได้ฝากงานกับไอ้คาชาอีก ช่วงเนี้ย หักโหมไปหรือเปล่าวะ คาชาล้อเลียนเพื่อนสนิท หยิบเอาผ้าเช็ดตัว จากนั้นก็ออกมาแต่งตัวด้านนอก ไอ้บ้า นี่มึงกำลังพูดถึงเมียกูอยู่ใช่ไหม กวินรู้สึกได้ว่าในหัวของเขามีแต่เรื่องของน้ำตาลเต็มไปหมด ครับ รู้แล้วครับว่ารักเมีย ถ้ารักแบบเนี้ย แต่งเลยดิ พาเข้าบ้านเลย อย่ามัวแต่แอบกินแบบลับๆสิวะ ใครจะรักนางบำเรอของตัวเอง พวกหลงรักนางบำเรอ พวกคนกระจอก กวินรีบแต่งตัวให้เรียบร้อย กระจอกยังไงหรอครับเจ้านาย ก็ปล่อยให้พวกหล่อนสูบเงินสูบทองยังไม่พอยังปล่อยให้พวกหล่อนเอาหัวใจไปอีกไอ้ช้างกูจะบอกมึงให้นะกูไม่ใช่ผู้ชายปัญญาอ่อนแบบนั้นแน่ กวินมั่นใจในความคิดของตัวเองคนอย่างเขานะเหรอที่จะหลงรักนางบำเรอของตัวเองบอกได้คำเดียวว่าไม่มีวันสละผู้หญิงที่เขารักจะต้องเป็นผู้หญิงที่มีค่าคู่ควร ซึ่งน้ำตาลไม่มีวันเป็นผู้หญิงคนนั้นอย่างแน่นอน หลังจากผ่าตัดเรียบร้อย ซี อี โอ หนุ่มก็กลับเข้าบ้านกวินไม่ได้เอาหน้าไปให้มารดาเห็นน่าจะเกือบสองเดือนแล้วก่อนหน้าที่ท่านจะมาหาถึงห้องทำงานแล้วบอกว่าถึงคราวที่ต้องแต่งงานสักที คฤหาสน์หลังงามย่านชานเมืองตั้งอยู่บนเนื้อที่สิบกว่าไร่ร่มรื่นไปด้วยต้นไม้สวนดอกไม้ของคุณหญิงจินตราสาเหตุที่มีบ้านชานเมืองก็เพราะจะได้มีพื้นที่ให้พวกท่านได้ทำกิจกรรมที่ตัวเองชอบยังไงล่ะ คุณคะนี่ฉันตาฝาดไปหรือเปล่าคะ มารดาของกวินทำทีตกใจสองเดือนที่พ่อลูกชายตัวดีของนางไม่โผล่หัวมาที่นี่เลยสักครั้ง ผมก็ว่าอย่างนั้นแหละสงสัยเราต้องไปหาหมอตากับหมอสมองแล้วล่ะมั้งเพราะเราเห็นภาพหลอนเป็นลูกของเราผมนึกว่ามันจะตายไปแล้วซะอีกโอ้ย แล้วนายแพทย์อาวุโสอย่างกิตติก็ถึงกับร้องลั่นเพราะคนเป็นเมียตีเข้าที่กลางหลัง อย่ามาว่าลูกชายน้องนะคะ ครับ กิตติต้องทำใจแต่ก่อนเขาเป็นที่หนึ่งของเมียเสมอแต่พอไอ้กวินมาเกิดกิตติก็กลายเป็นที่โหล่ของเมียไปโดยปริยาย กวินไม่อยากสมน้ำหน้าพ่อหรอกเขากลัวบาปแต่ขอสักหน่อยก็แล้วกันกวินยักคิ้วสองสามทีให้บิดา ซึ่งผู้เป็นพ่อก็ได้แต่กัดฟันหากแต่ไม่มีทีท่าจะลุกขึ้นมาจัดการลูกชายหรอก ลมอะไรหอบมาล่ะคะลูก จินตราถาม ผมคิดถึงคุณแม่ครับ มันก็มีความจริงอยู่บ้างแต่สาเหตุหลักๆก็คือกวินไม่อยากกลับบ้านบ้านที่ว่าก็คือบ้านของเขากับนางบำเรอยังไงล่ะ กวินต้องการลงโทษน้ำตาลให้เจ็บปวดเพราะอีกฝ่ายปีกกล้าขาแข็งด้วยการคิดจะจับคนรวยคนใหม่ปล่อยให้เธออยู่คนเดียวไปแบบนั้นก็ดีแล้ว ทั้งนี้กวินได้ส่งคนไปตามติดชีวิตของน้ำตาลที่หน้าบ้านเฝ้าเอาไว้อย่าให้คลาดสายตา คุณเชื่อมันไหม กิตติหันไปถามภรรยา คุณพ่อครับมองผมในแง่ดีหน่อยไม่ได้หรอครับ โทษทีนะลูกตั้งแต่เกิดมาพ่อไม่เคยมองลูกในแง่ดีเลยโอ๊ยผมขอโทษครับคุณจินตรา คุณพี่อย่าว่าลูกของน้องนะคะ ลูกของนางนางว่าได้คนเดียวเท่านั้น แล้วพรุ่งนี้ว่างไหมล่ะตากวิน พรุ่งนี้วันหยุดครับ ผมว่าง ข้อดีของกวินก็คือ ถ้าถึงวันหยุด เขาเองก็จะได้หยุดเช่นกัน ดีเลยล่ะ งั้นไปรับหนูขวัญข้าวไปกินข้าวเถอะนะลูก คนเป็นมารดาเริ่มสรรหาผู้หญิงให้ลูกชายแล้ว ก็อายุอานามเพียงนี้ มันต้องถึงเวลาสร้างครอบครัวสักทีสิ ลูกสาวของคุณหมอประสบนะหรอครับ รายนี้เป็นถึงอธิการบดีมหาวิทยาลัยดังเชียวนะ มีชื่อเสียงในวงการแพทย์เป็นอย่างยิ่ง ส่วนภรรยาของท่านเองก็เป็นคนมีชื่อเสียง ครอบครัวนี้เป็นผู้ดีเก่า มีเงินทองมากมาย แถมยังเป็นที่นับหน้าถือตาในวงสังคมอีก ใช่ลูก แม่เกริ่นกับคุณหมอประสบเอาไว้ บอกว่าอยากให้เด็กๆรู้จักกัน ท่านก็ไม่ว่าอะไร ท่านตามใจลูกสาวท่าน คิดแล้วกวินก็เอาโทรศัพท์มือถือออกมา เพื่อค้นหารูปถ่ายของลูกสาวนายแพทย์ประสบ เขาเคยเจออีกฝ่ายตามงานอยู่ แต่จำหน้าไม่ได้แล้ว หน้าตาก็สวยดี ขวัญข้าวจบปริญญาโท ตอนนี้ทำงานเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยอยู่ แล้วถ้ามันไม่ work ล่ะครับคุณแม่ ผมบอกตามตรงนะครับ ผมจะยอมแต่งงานกับคนที่ผมโอเคด้วยเท่านั้น ไม่เป็นไรค่ะ สาวๆที่แม่จะให้ลูกชายแม่ดูตัวนะ มีเป็นโหล งานนี้ก็ต้องมีโดนสักคนบ้างล่ะ ซึ่งเป็นคนที่น่าจะถูกใจลูกชายของจินตรา เช้าวันต่อมานายแพทย์หนุ่มแต่งตัวซะหล่อ วงหน้าคมคายของเขาถอดแบบบิดามา ส่วนผิวพรรณสีขาวผ่องได้มาจากผู้เป็นมารดาอย่างจินตรากวินร่วมรับประทานอาหารเช้า เห็นพ่อแม่เข้าสู่วัยหกสิบแล้ว แต่ก็ยังหยอดความหวานกันไม่หยุด ตัวเขาจะมีโอกาสแบบนั้นบ้างหรือเปล่านะ เขาจะรักใครคนหนึ่งได้เหมือนที่พ่อเขารักแม่หรือเปล่า มองอะไร ไม่เคยเห็นคนรักกันหรอ ท่านประธานหันมามองบุตรชาย พ่อกับแม่เคยนอกใจกันหรือเปล่าครับ ถ้ากวินแต่งงานแล้วเกิดไม่รักภรรยาของตัวเองล่ะ เกิดเขาอยากมีบ้านเล็กบ้านน้อย มีเมียหลวงเอาไว้เชิดหน้าชูตา เอาไว้มีลูก ส่วนอีกเมียเอาไว้เพื่อบำบัดความใคร่ นี่ แกอย่าหางานให้พ่อได้ไหมล่ะ กิตติไม่เคยนอกใจภรรยาเลยสักครั้ง เพราะเขารักอีกฝ่ายยิ่งชีพ กิตติมาจากตระกูลคนจีนที่ชอบค้าขาย ส่วนเมียเป็นลูกสาวผู้ดีที่ร่ำรวยมาก ตอนนั้นจินตราจะมองใครก็ได้ แต่นางเลือกลูกคนจีนธรรมดาคนนี้ ทำไมถึงถามแบบนั้นล่ะตากวิน ก็แค่ถามดูนะครับ กวินยิ้มให้กับมารดาก่อนจะไปสนใจข้าวต้มกุ้งซึ่งรสชาติมันไม่อร่อยเหมือนที่ใครบางคนเคยทำให้ ชายหนุ่มออกจากบ้านไปหลังจากทานข้าวเสร็จก่อนหน้านั้นเจนตราได้โทรไปเกริ่นกับครอบครัวของขวัญข้าวเอาไว้แล้ว พอไปถึงสถานที่นัดหมายชายหนุ่มก็ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีถึงแม้ว่าอีกฝ่ายจะไม่ได้มีกิจการใหญ่โตเหมือนบ้านเขาแต่เท่าที่มีอยู่นี้ทรัพย์สินของประสบก็น่าจะหมื่นล้านบาท เขาทำความเคารพผู้สูงวัยกว่ากวินถูกเชิญให้เข้าไปในบ้านเห็นขวัญข้าวเองก็กำลังเดินลงมาเช่นกัน หล่อนดูดีสมแล้วที่เป็นลูกหลานของผู้ดีเก่ากิริยามารยาทค่อนข้างเรียบร้อยสง่างามในแบบที่ทุกคนต้องให้เกียรติกวินมองขวัญข้าวแล้วพอใจเป็นอย่างมากดวงตาของเขาเป็นประกายเพราะเห็นคู่เดทค่อยๆก้าวลงมาจากบันไดสูงชุดเดรสส่งผลให้เธอเหมือนกับคุณหนูที่ดูแพงมาก แบบนี้ละมั้งถึงจะเป็นเมียที่เขาพาออกหน้าออกตาพาออกงานราตรีร่วมกันได้ส่วนน้ำตาลน่ะให้เธอเป็นเมียที่อยู่ที่บ้านแล้วคอยปลนเปลือให้เขามีความสุขจะดีกว่า ขอโทษที่ไม่ได้ลงมาต้อนรับนะคะ ขวัญข้าวยกมือไหว้อีกฝ่ายโดยว่ากวินเกิดก่อนตน เธอรู้ดีว่านี่คือเดทและการนัดดูตัวเพราะพ่อแม่ยังไม่ถึงขั้นจะมั่นหมายให้หรอก ไม่เป็นไรเลยครับ กวินค้อมศีรษะเล็กน้อยว่ากันตามตรงเขาไม่เคยทำแบบนี้มาก่อนกวินเคยมีแฟนมาแล้วสองสามคนแต่ไม่ใช่แฟนแบบที่มีสายตาของผู้ใหญ่กดดันแบบนี้ไม่ได้เข้าบ้านแล้วขออนุญาตผู้ใหญ่แบบนี้ด้วย ทานข้าวเช้ามาหรือยังจะตากวิน คุณหญิงสมรถามพอเป็นพิธีเพราะมารดาของกวินโทรแจ้งแล้วว่ากวินทานข้าวเช้าแล้วแล้วก็รีบออกจากบ้านมาที่นี่ เรียบร้อยแล้วครับคุณหญิง กวินตอบอย่างสุภาพเขาเองก็เกรงไม่น้อยแล้วเขาต้องเข้าออกบ้านผู้หญิงแบบนี้อีกกี่ครั้งหรือว่าอีกกี่คนกันล่ะ หลังจากที่ถูกซักฟอกจากญาติฝ่ายหญิงกวินเรียกมันว่าแบบนั้นเพราะนายแพทย์ประสบเอาแต่ถามถึงเรื่องส่วนตัวของเขา ช่วง สิบเอ็ดโมงเช้าเขาก็พาอาจารย์สาวออกไปข้างนอกด้วยกัน อยากไปไหนดีครับ อยากไปห้างนะคะพอดีขวัญสั่งกระเป๋าใบใหม่เอาไว้แล้ว ห้างใหญ่แถวนี้ใช่หรือเปล่าครับ ค่ะ เรียกพี่ว่าพี่กวินก็แล้วกัน ค่ะพี่กวิน ขวัญข้าวหันไปยิ้มพิจารณาเครื่องหน้าของเขาต้องบอกเลยว่านายแพทย์กวินนั้นดูดีมากผู้หญิงคนไหนอยู่ใกล้อาจจะหลงรักเอาได้ง่ายๆแล้ววันนี้อยากทานอะไรครับ กวินเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะชวนขวัญข้าวไปกินอะไรดี แล้วแต่พี่กวินเลยค่ะ มันมีด้วยหรอครับ อาหารที่ชื่อว่าแล้วแต่ กวินถามกึ่งหัวเราะ ฝ่ายขวัญข้าวเองก็หัวเราะออกมา คำถามของชายหนุ่มสร้างความผ่อนคลายให้คนทั้งสองไม่น้อย ในเดทแรกของพวกเขา อาการเกร็งจึงลดลงเป็นอย่างมาก น้ำตาลเพิ่งจะหายไข้ เธอเอาแต่มองโทรศัพท์ไม่วางตา หากว่าเดินไปไหนภายในตัวบ้าน เธอก็มักถือมันติดตัวไปด้วยเสมอ ร่างบางเอาแต่เฝ้ารอว่า เมื่อไหร่กันนะ พี่กวินจะโทรกลับมาหาเธอคนนี้ นายแพทย์หนุ่มกำลังลงโทษกันด้วยการไม่ติดต่อมา ไม่แม้กระทั่งมาหาเธอในวันหยุด เพราะถ้าหากเป็นปกติแล้ว น้ำตาลจะได้เอาอกเอาใจเขาอยู่ในตอนนี้ เขาชอบให้เธอเอาใจเสมอ เขาชอบให้เธอคลอเคลียอยู่ใกล้ๆ ทว่าตอนนี้เขาคงไม่ได้ชอบแบบนั้นอีกต่อไปแล้วล่ะ คิดมาแล้วก็เศร้า น้ำตามันพลานจะไหลออกมา น้ำตาลบอกตัวเองให้เข้มแข็ง บอกตัวเองว่าห้ามร้องไห้ แต่ว่าความน้อยใจที่มีต่อกวินนั้น มันจะทำให้เธออดกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่ไหวอยู่ดี เธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาพิมพ์ข้อความส่งไปหาผู้ชายที่ตัวเองหลงรัก พิมพ์แล้วลบ แล้วก็พิมพ์ แล้วก็ลบอยู่แบบนั้น น้ำตาลอยากง้อเขา อยากให้อีกฝ่ายหันมาสนใจเหมือนเดิม คุณกวินคะ น้ำตาลคิดถึงค่ะ เสาร์อาทิตย์นี้คุณกวินว่างไหมคะ ในที่สุดเธอก็หน้าด้าน ตัดสินใจส่งข้อความไปหาเขาจนได้ หญิงสาวเฝ้ารอว่าเขาจะตอบกลับมาหรือเปล่า น้ำตาลเอาแต่มองหน้าจอไม่คลาดสายตา ชีวิตมันว่างเปล่า เพราะไม่มีกวินอยู่ด้วย แค่เขาไม่มาหา น้ำตาลก็จะเป็นจะตายได้ถึงเพียงนี้ แล้วถ้าเลิกกันไปล่ะ เธอคิดว่าตัวเองคงจะเจ็บเจียนตายอย่างแน่นอน เสาร์อาทิตย์นี้ไม่ว่าง ฉันมาดูตัวผู้หญิงที่จะแต่งงานด้วย แล้วก็ไม่ต้องโทรหรือส่งข้อความมา มันน่ารำคาญ
นิยายรักโรแมนติก กดไลค์ กดติดตามไว้ เป็นกำลังใจให้แอดมินวาด้วยนะคะ
อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากพวกเรา อย่าลืมว่าเรามีนัดกันตอนหนึ่งทุ่มตรงนะคะ